ฉันเป็นถึงเน็ตไอดอลชื่อดัง แถมพ่อฉันเนี่ยยังเป็นคนใหญ่คนโต แค่พ่อฉันพูดออกมาคำเดียว ก็สามารถปิดโรงแรมที่นี่ได้เลยนะ เช็คเอาท์ค่ะ
ค่ะ สักครู่นะคะ ลูกค้าห้อง สามศูนย์แปด นะคะ เช็คเอาท์ออก ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ลูกค้าจะต้องชำระค่าปรับ หนึ่งพัน บาท ถือเป็นค่าห้องครึ่งวันนะคะ
ค่าปรับอะไร ฉันไม่จ่าย
เออเดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้า ถ้าหากว่าลูกค้าไม่ชำระค่าปรับอ่ะ ทางเราคงไม่อนุญาตให้ลูกค้าเช็คเอาท์ออกได้นะคะ
ได้ไงอ่ะ ฉันก็แจ้งแกไว้ล่วงหน้าแล้วนี่ ว่าจะเช็คเอาท์ออกตอนห้าโมงเย็น แกมีสิทธิ์อะไรมาเก็บเงินฉันเพิ่ม
แต่ว่ามันเป็นกฎของทางโรงแรมนะคะ จริงอยู่ที่ลูกค้าขอเลื่อนเวลาการเช็คเอาท์ออก รอบแรกขอเลื่อนเป็น สิบห้านาฬิกา ทางโรงแรมเองก็พออนุโลมให้ได้นะคะ แต่นี่ลูกค้ามาขอเลื่อนเป็นครั้งที่สอง เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาแบบเนี้ย ทางเราคงอนุโลมให้ไม่ได้ เพราะโดยปกติแล้วลูกค้าท่านอื่นจะต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงด้วยซ้ำนะคะ และนี่ลูกค้าเลทมาตั้ง ห้า ชั่วโมงแบบเนี้ย ก็ทำให้ทางโรงแรมเสียโอกาสในการรับลูกค้าท่านอื่น ยังไงก็รบกวนลูกค้าชำระค่าปรับด้วยนะคะ
อ๋อ นี่แกคงอยากจะได้เงินมากเลยสิ ก็อย่างว่านะ คนเป็นพนักงานรับเงินเดือนอย่างแก ก็คงหวังอยากจะได้เศษเงิน ได้ นี่แกรู้หรือเปล่า ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นถึงเน็ตไอดอลชื่อดัง แถมพ่อฉันเนี่ยยังเป็นคนใหญ่คนโต แค่พ่อฉันพูดออกมาคำเดียว ก็สามารถปิดโรงแรมที่นี่ได้เลยนะ นี่ถ้าไม่ติดว่าแกท้องเนี่ย ฉันตบแกคว่ำไปนานละ แล้วก็จำใส่กระโหลกหนาๆของแกด้วยนะ ว่าต่อให้ฉันจะลงไม้ลงมือแค่ไหน ก็อีกแค่ฉันเอาเงินฟาดหัว เรื่องก็เงียบ โดยที่ไม่ต้องถึงโรงพักแล้ว
ลูกค้าคะ ลูกค้าคะ ลูกค้า ลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อ ฉันบอกคุณว่าขอประทานโทษด้วยคือคุณจะต้องชำระค่าปรับ หนึ่งพัน บาท ถือเป็นค่าห้องครึ่งวันนะคะ
อ๋อ คือฉันต้องจ่ายด้วยเหรอคะ เพราะว่าฉันก็โทรมาแจ้งล่วงหน้าแล้วนี่
ต้องจ่ายค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราอนุญาตให้ลูกค้าเลื่อนการเช็คเอาท์ออกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่านี่ลูกค้าเลื่อนไปตั้งสองครั้งแน่อีกอย่างหนึ่งอะ late จากการเช็คเอาท์ปกติตั้งห้าชั่วโมง ยังไงก็รบกวนชำระค่าปรับหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวตัว ยังไม่เสร็จอีกเหรอเห็นลงมาก่อนเขาตั้งนานละ
ก็ยังไม่เสร็จนะสิ เขาเนี่ยต้องมาจ่ายค่าปรับ ก็เพราะตัวเองแท้ๆเลยนะ ไม่ยอมขับรถตาม จี พี เอส อ่ะ
ตัวเองโทษเขาได้ไงอ่ะ เขาก็บอกเองแล้วว่าไม่ต้องไปถ่ายรูปที่นั่นมันไกลก็ไม่เชื่อแถมยังซื้อของใช้อีกเนี่ยมาเช็คเอาท์ช้าเลยเห็นไหม
นี่ตัวเองจะโยนความผิดให้เขาเหรอ แล้วมันเป็นใครฮะ เขาบอกแล้วไงว่าให้ขับรถตามทาง จี พี เอส แต่ตัวเองก็บอกว่ามีทางลัดทางลัดนู่นลัดอ้อมเมืองนั่นน่ะหลงไปสองสามชั่วโมง ฉันก็เลยต้องมาจ่ายค่าปรับให้ตัวเองเลยเนี่ย
ก็ใครจะไปรู้อ่ะก็ต้นมันบอกว่าทางนั้นอ่ะมันลัดไปใกล้กว่าก็เลยเชื่อมันดูอ่ะ <laughs> ก็เลยเนี่ยแหละขับอ้อมอ่ะ เออแล้วสรุปยังไงจ่ายเรียบร้อยไหมไปเลยไหม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็มาพักที่โรงแรมนี้ได้อีกนะคะ
ไปเลย
อืม
ถือให้ด้วยกระเป๋าเนี่ยน่ะ
เออเออเออ